ตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ได้จบลงไปแล้วนะคะกับชุดการแสดงพิธีเปิดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6นะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ในลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ทดสอบ
ท่านผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการนะคะและท่านผู้
ได้ไหม
อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อวิทยานะคะให้เกียรติในการมอบของที่ระลึกสำหรับนักเรียนที่ขึ้นแสดงเมื่อสักครู่นี้นะคะตัวแทนนักเรียนชั้นป .4/1 ป .4/2 ป .5/1 ป .5/2 ป .6/1 และป .6/2 นะคะขึ้นรับของที่ระลึกจากท่านผู้อำนวยการใจดีของเราด้วยนะคะ
นักเรียนของแต่ละห้องนะคะส่งตัวแทนขึ้นมาได้เลยนะคะ มารับของรางวัลก่อนนะคะ
นะคะตัวแทนนะคะของป .4 นะคะ ต่อไปนะคะป .5 นะคะป .4/2 นะคะตอบตามมาด้วยป .5 นะคะ ห้องต่อไปเลยนะคะ เป็นของรางวัลของที่ระลึกนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ทำการแสดงในชุดพิธีเปิดชุดแรกนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะตามด้วยการแสดงของน้องๆระดับชั้นเตรียมอนุบาลใช่ไหมคุณต้า
เมื่อกี้ฝึกซ้อมพี่ป .4 ป .5 ป .6 ว่ายากแล้วนะคะต่อไปจะเป็นของครูเยาว์บ้างนะคะน้องเตรียมอนุบาลนะคะ
นะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการใจดีของเรานะคะในการมอบของรางวัลสำหรับนักเรียนนะคะมาแล้วนะคะชั้นเตรียมอนุบาลนะคะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะของน้องๆระดับชั้นเตรียมอนุบาลนะคะนั่งบริเวณเก้าอี้ด้านล่างนะคะเพื่อถ่ายภาพบุตรหลานของตนเองนะคะ
เมื่อกี้ชุดการแสดงของพี่ช่วงชั้นที่2นะคะใช้เวลานานพอสมควรนะคะน้องเตรียมก็กระจองงอแงร้องไห้กันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการจับปูใส่กระด้งกันว่าเป็นยังไง นะคะสำหรับน้องเตรียมอนุบาลนะคะคุณครูเยาซ้อมยากไหมคะ ดูแล้วมันน่าจะไม่ค่อยยากนะคะเต้นไปตามจังหวะดนตรีนะคะลูกไม่ต้องร้องนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ให้คุณครูเยาจัดตำแหน่งก่อนนะคะใครยืนตรงไหนบ้าง
เรียกรวมเลยนะคะเรียนเชิญคุณครูนะคะทุกท่านเลยนะคะคุณครูนะคะที่อยู่บริเวณด้านหน้างานนะคะเรียนเชิญคุณครูบริเวณด้านล่างเวทีด้านข้างเวทีตอนนี้เลยนะคะคุณครูนะคะทุกท่านเลยนะคะเรียนเชิญบริเวณด้านข้างเวทีตอนนี้นะคะการแสดงชุดแรกนะคะของน้องๆระดับชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ นะคะน้องๆเตรียมอนุบาลนะคะประกาศเรียกรวมนะคะ นักเรียนนะคะระดับชั้นอนุบาล1/1นะคะ น้องๆอ1/1นะคะ ให้มาพร้อมกันบริเวณด้านข้างเวทีนะคะตอนนี้ครูเกตนะคะรอนักเรียนอยู่ด้านข้างเวทีนะคะ อนุบาล1/1และอนุบาล1/2นะคะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะนำบุตรหลานมาส่งบริเวณด้านข้างเวทีแล้วนะคะรบกวนท่านผู้ปกครองเดินกลับไปนั่งรับประทานอาหารพักผ่อนตามอัธยาศัยที่บริเวณโต๊ะก่อนนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ของเราไม่ได้กว้างขวางมากพอนะคะ
ค่ะก็ให้คุณครูประจำชั้นดูแลก่อนนะคะ
ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวครูประจำชั้นจะดูแลให้นะคะผู้ปกครองรอถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะขอบพระคุณนะคะในความร่วมมือเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
น้องๆเตรียม ยังคะ มีหัวเราะก็มีนะคะร้องไห้ก็มีนะคะเป็นธรรมดาสำหรับน้องเตรียมอนุบาลยังไม่ชินกับเวทีนะคะ
น้องๆพร้อมแล้วสวัสดีสวยงาม
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ได้รับความร่วมมือจากน้องๆเป็นอย่างดีโบกมือบายบาย
พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญรับชมรับฟังการแสดงของน้องๆระดับชั้นเตรียมอนุบาลมาในบทเพลง
สาวรำวงค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องเล็กสุดของเรานะคะขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ โยกเยอะๆลูก โอ้โหคุณครูเต้นเอวเคล็ดแล้วด้านล่างนะคะ ยิ้มให้คุณพ่อคุณแม่ด้านล่างด้วยลูก
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรม อาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวรำวง นั่งตีคิ้วโกงรอบัตรทองจากชาย ปากพูดจาขออย่ามากล้ำกลาย นิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋าโปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตา เห็นใจเถิดนะผู้ค้าเต้นรำวง
คุณครูยาวโยกให้ดูโอ้โหน่ารักมากเลยด้านหน้านะคะ
มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้า
ผู้ปกครองนะคะเป็นกำลังใจให้ได้นะคะปรบมือตามจังหวะเพลงได้นะคะ
จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง
น้องๆตัวเล็กๆนะคะต้องการกำลังใจจากท่านผู้ปกครองนะคะ
จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโยม มาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคงนวลอนงสามชารำวงตะบึงห่อจนหัวไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไกล ชาวนาชาวไร่ก็สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทย เราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรับน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรักมี
โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะผู้ปกครองช่วยลูกหลานกันใหญ่เลย
จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอ เพราะใครที่มาคราวโบกมืออำลา
ยิ้มหวานๆใกล้จะจบเพลงแล้ว
มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอ ทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่ง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโยม มาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาโค้งนวลอนงสามชารำวงตะบึงห่อจนหัวไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไกล ชาวนาชาวไใครก็สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโนไทย เราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรี เปลี่ยนเวียนไปรับน้ำใจไมตรี ร้อยวันพันปีรักไมตรีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอ เพราะใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา
นะคะอนุบาล1/1และอนุบาล1/2นะคะนักแสดงนะคะพร้อมกันด้านข้างเวทีได้เลยนะลูกนะ จบไปแล้วนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ
ปรบมือด้วย
ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสาให้นะคะนายที่ลงปานนถึกนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสาให้ของเรานะคะเป็นเกียรติในการมอบของที่ระลึกนะคะให้กับน้องๆระดับชั้นเตรียมอนุบาลด้วยนะคะ นะคะเดี๋ยวเดินลงเวทีฝั่งนู้นนะคะเรามีตัวแทนในการรับนะคะ
เดี๋ยวจะตัวแทนของน้องเตรียมอนุบาลนะคะรอรับรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะคะ คนนี้เต้นสวยนะเนี่ย
น่ารักด้วยนะคะชื่อน้องอะไรลูกชื่อน้องอะไรคะ
ขิง
เอาใหม่นะชื่ออะไรนะ
น้ำขิง
ชื่ออะไรนะ
น้ำขิง
อ๋อน้องน้ำขิงนะคะระดับชั้นเตรียมอนุบาลนะคะเดี๋ยวจะเป็นตัวแทนในการรับมอบของ ที่ระลึกนะคะสวัสดีค่ะสวยๆลูกสวัสดีค่ะ มองกล้องทางนู้นทางนู้นทางนู้น
จบลงไปแล้วสำหรับน้องเตรียมอนุบาลนะคะฝึกซ้อมยากพอสมควรเพราะน้องยังเล็กมากนะคะต่อไปจะเป็นชุดการแสดงของอนุบาล1/1บ้างโตขึ้นมาอีกหนึ่งระดับว่าจะมีความสามารถเต้นเก่งกันมากแค่ไหนต้องมาดูกัน
ในโอกาสนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอิทธิรงค์ปานถึกนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเสาให้นะคะที่ให้เกียรติในการมอบของที่ระลึกสำหรับนักเรียนระดับชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ
นักเรียนอนุบาล2/1นะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะนำบุตรหลานนะคะมารอด้านข้างเวทีให้คุณครูปุ้ยด้วยนะคะนักเรียนอนุบาล2/2 2/1นะคะมาพบคุณครูปุ้ยได้เลยนะคะ
สองห้องเลยไหมครูต้า2/1และ2/2นะคะทั้งห้องครูปุ้ยและห้องครูอ้อยนะคะเรียนเชิญนะคะท่านผู้ปกครองนำนักเรียนนะคะมาส่งบริเวณด้านข้างเวทีนะคะขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่นำนักเรียนมาส่งแล้วก็มายืนถ่ายภาพ พร้อมกันบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ พอดีว่าด้านข้างๆนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะว่า เราต้องการใช้สถานที่ในโรงเรียนของเรานะคะเพื่อความอบอุ่นนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณการเตรียมนักแสดงจะมีด้านหลังเวทีนะคะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะนำนักเรียนมาส่งไว้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ
พร้อมไหมคะ อนุบาล1/1พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญรับชมรับฟังชุดการแสดงของน้องอนุบาล1/1นะคะมาด้วยบทเพลงรักข้ามคลองเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะคะ น่ารักที่สุดในโลกเลยโอ้โหโยกเข้าไป วันนี้มาในชุดลายดอก กางเกงฟ้าเฟี้ยวมากเลยคุณตา
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
โอ้โหน่ารักค่ะสายเอวแรงๆครูเจี๊ยบบอก หันไปสบตากล้องด้วยลูก
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี
หันไปยิ้มหวานๆให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมั่นผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักอุราพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี แม้นว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอนุบาล1/1นะคะโตมาอีกขั้นของจากน้องเตรียมอนุบาล
อย่าเพิ่งลงนะคะอย่าเพิ่งลงเนาะเดี๋ยวรอรับของที่ระลึกก่อนนะคะ เดี๋ยวรอรับของที่ระลึกก่อนนะคะ จากท่านผู้อำนวยการนะคะจากท่านผู้อำนวยการใจดีของเรายืนยิ้มนะคะโบกไม้โบกมือกับคุณพ่อคุณแม่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ นะคะตัวแทนนะคะรับมอบของที่ระลึกนะคะ เรียนเชิญครูต้อมนะคะบริเวณด้านข้างเวทีเวลานี้นะคะเรียนเชิญครูต้อมด้านข้างเวทีบริเวณนี้ด้วยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะน้องๆระดับชั้นอนุบาล1/2นะคะที่ยังไม่มาพบกับคุณครูประจำชั้นนะคะ ให้น้องๆมาเตรียมตัวบริเวณด้านข้างเวทีตอนนี้เลยนะลูก นะคะจบไปแล้วนะคะชุดที่2การแสดงของน้องๆอนุบาล1/1นะคะ
จบลงไป2ชุดการแสดงแล้วนะคะสำหรับน้องเตรียมอนุบาลแล้วก็อนุบาล1/1นะคะเป็นวัยที่น่ารักนะคะอาจจะเต้นยังไม่เต็มที่เพราะน้องยังเล็กมากนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูมาชมกันต่อนะขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนะคะสำหรับท่านผู้ปกครองห้องไหนนะคะที่มีการแสดงเสร็จสิ้นแล้วนะคะรบกวนผู้ปกครองอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะนั่งชมชุดการแสดงของพี่ๆที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนะคะร่วมกันชมลูกหลานของเรานะคะที่ทำการแสดงนะคะอย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะคะอยู่กันต่ออีกสักแป๊บนะคะยังมีชุดการแสดงอีกตั้งหลายชุดเลยนะคะ
ขึ้นมาแล้วค่ะ ห้องต่อไปนะคะอนุบาล1/2นะคะ แล้วเรามารอชื่นชมนะคะความน่ารักของน้องๆระดับชั้นอนุบาลกัน
ห้องนี้เข้ามาแนวย้อนยุคนะคะย้อนยุคแบบไหนเพลงตั้งแต่สมัยครูต้าจำได้ว่าเป็นเด็กเลยเพลงนี้เคยได้ยิน
เหรอ
นะคะ
คุณต้าผ่านสมัยเด็กมาด้วย
ต้องผ่านก่อนสิคะถึงจะโตเป็นสาวได้
อ๋อนึกว่าเกิดมาแล้วโตเป็นสาวเลย นะคะเดี๋ยวรอน้องๆจัดแถวสักครู่เดียวนะคะ
ค่ะระหว่างที่จัดนะคะก็นักเรียนชั้นอนุบาล2/1อนุบาล2/2ก็มาเตรียมรอด้านข้างเวทีได้เลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ
รอน้องๆ ครูอ้อยบอกว่าลูกๆครูอ้อยยังมาไม่ครบเลยค่ะ นะคะลูกๆครูอ้อยนะคะอยู่ตรงไหนบ้างตกหล่นอยู่ตรงไหนนะคะเดินมาพบแม่อ้อยนะคะด้านข้างเวทีเลยลูก นะคะเดี๋ยวสักครู่ปรับแถวใหม่ก่อนนะคะ ทุกคนจะได้ถ่ายภาพอย่างเห็นได้ชัดเจน มาในบทเพลงอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าใส่เสื้อลายดอก
บอกแล้วว่าเพลงนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะคะ มาด้วยบทเพลง10 หมื่น
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วนักแสดงพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับอนุบาล1/2นะคะพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ โอ้โห สายแรงๆคุณจอยบอกสายแรงๆ
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับลาวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพ่อตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวง10 หมื่น10 หมื่น10 หมื่นแม่ยิ้มละรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่คุณแม่ครับผมจน10 หมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วค้อนแอวลาดย้อนไม่ขออ้อนวอนงองอนทางสิ้นหากเป็นเคยคนขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่อยากให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา
โยกเยอะๆโยกเยอะๆนะคะ มาในเพลง10 หมื่นรีมิกนะคะ
10 หมื่น10 หมื่น10 หมื่นแม่ยิ้มละรื่นพอคืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน10 หมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วคดแยวลาดย้อนไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้น หากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่อยากให้นาดูต้องมีแถมพอตา
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับน้องอนุบาล1/2มาแนวของรีมิกนะคะ10 หมื่นนะคะเดี๋ยวรับของรางวัลก่อนนะคะลูกอย่าเพิ่งไปนะ
อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่งนะคะท่านผู้อำนวยการใจดีรอมอบของที่ระลึกอยู่นะคะ อย่าพึ่งนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะมอบของที่ระลึกให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อด้วยอนุบาล2/1 2/2นะคะหลังจากนั้นขอเบรกการแสดงของน้องๆไว้ สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาแทรกไปเป็นการแสดงของพี่ๆนะคะขึ้นมาขับกล่อมร้องในบทเพลงต่างๆนะคะ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการใจดีของเรานะคะที่มามอบของที่ระลึกให้กับน้องๆอนุบาล1/2นะคะ ต่อไปจะเป็นคิวของน้องๆอนุบาล2/1บ้างนะคะโดยคุณครูปุ้ยของเรานะคะ นอกจากจะเป็นแดนเซอร์หางเครื่อง จากชุดการแสดงของครูไปแล้วนะคะฝึกซ้อมนักเรียนก็ สายเอวไม่แพ้กันเลยนะคะ
ห้องนี้นะคะมีลูกสาวลูกชายของคุณครู รวมอยู่ในนี้ด้วยนะคะคุณตาจะไปเต้นกับลูกสาวได้นะคะอนุญาตนะคะ ไปเต้นเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวลูกชายได้นะคะ เขามาในธีมเดียวกันนะคะคอนเซปต์ของเรา ลายดอก งานวัด
อนุบาลจะเป็นลายดอก
โอ้ แต่งกายไทยๆตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะ ส่งเสริมความเป็นไทยนะคะเหมือนดังที่ผู้ปกครอง อนุบาล1/1นะคะที่บอกว่าเข้ามาแล้วนะคะเป็นบรรยากาศงานวัดเลยนะคะ
ค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะนักเรียนอนุบาล2/1 โดยคุณครูปุ้ยนะคะมาในบทเพลง รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ ขอเชิญท่านผู้ปกครองนะคะรับชมรับฟังได้แล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ
ไม่ยอมแพ้กันเลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย เอ้ยโอ้โห
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมมารักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไงดี ไม่มีครูบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างนี้สวยแล้วเนี่ยทำไงดี อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่ทำเพื่อนยังหาเธอ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอ รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ อยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอม เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงตามเธอตรงๆให้รู้ปั๊บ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 รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับ
ไม่หล่อก็มีสิทธิ์นะคะออกจะน่ารักสักขนาดนี้ไม่หล่อก็เอาคุณต้า
อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ